นี่มันอะไรเหรอด็อกเตอร์ซิก โอ้ไม่ นายโคลนนิ่งซูเปอร์ทรัค หุ่นยนต์มีชีวิตแล้วแต่ดูเหมือนปีศาจมากกว่า ชุดฮาโลวีนสวยมากเลยเด็กๆระวังด้วยนะเด็กๆโอ้ไม่ลูกกวาด นายไม่ได้ฝันไปน้ำมันคู่แฝดจอมป่วนของนาย โอ้ไม่เด็กๆคิดว่าซุปเปอร์ทรัคขโมยลูกกวาดไป นายต้องเอาลูกกวาดกลับมาพวกเขาจะได้รู้ว่านายคือผู้บริสุทธิ์นะซุปเปอร์ทรัคได้เวลาแปลงร่าง หุ่นยนต์วิ่งเร็วมาก ได้เวลาใช้มนต์วิเศษแล้ว คาถาจะหยุดเจ้าหุ่นยนต์ เฉียดไปนิดเดียว นายต้องแย่งตะกร้าก่อนที่เจ้าหุ่นจะหนีไป ตรงเป้า เด็กๆคงรอกันอยู่ ตอนนี้ทุกอย่างปกติแล้ว ได้เวลาไปงานประกวดชุดฮาโลวีนกันแล้วล่ะ งานประกวดชุดฮาโลวีน ซุปเปอร์ทรัคและเด็กๆอยากมาเข้าร่วมด้วย จะชนะการประกวดด้วยชุดนี้เหรอด็อกเตอร์ซิก คราวนี้นายวางแผนจะทำอะไร ระวัง โอ้ไม่สลามทำชุดของทุกคนเสียหายไปหมด ชุดของทุกคนนอกจากนายนะด็อกเตอร์ซิก โอ้ไม่งานประกวดชุดฮาโลวีนพังไปหมด แต่ชุดของด็อกเตอร์ซิกยังดีอยู่ เขาจะเป็นคนเดียวที่จะชนะ มันไม่ยุติธรรมเลยนะ เพราะด็อกเตอร์ซิกขี้โกง นายช่วยได้ไหมซุปเปอร์ทรัค มนต์วิเศษล้างรถ ด็อกเตอร์ซิกต้องเรียนรู้บทเรียนเกี่ยวกับการแข่งขันอย่างยุติธรรม ปืนสลามเยี่ยมเลย นี่เป็นสิ่งเดียวกับที่นายทำกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆไม่สนุกเลยใช่ไหมล่ะนายถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขัน ชุดพ่อมดคือผู้ชนะ ยังไม่หยุดเหรอดรซิก ระวังซุปเปอร์ทรัค หุ่นยนต์กลายเป็นมิตรแล้ว เหมือนด็อกเตอร์ซิกจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะ ว้าวร็อกกี้น่าประทับใจมากๆพ่อของเธอเจ๋งมากเลยเบบี้ร็อกกี้ ฉันคิดว่าเธอน่าจะลองดูบ้างนะเอาเลยเบบี้ร็อกกี้เธอทำได้ แบบนั้นล่ะ โอ้ไม่นะไฟไหม้ ไฟท่วมสูงมากนายเข้าไปหาเขาไม่ได้หรอกร็อกกี้มีคนคนเดียวที่จะช่วยเราได้
No, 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 no.
ข้าวหยุดก่อนเรามีเหตุฉุกเฉินเบบี้ร็อกกี้เกิดอุบัติเหตุที่สนามบิน เขากำลังมีปัญหา นายต้องไปหาเขาโดยเร็ว
Huh? Ma. Oh.
นายจะแปลงร่างเป็นอะไรคาว นายจะต้องบินไปหาเบบี้ร็อกกี้ได้ด้วยนะ
Enato. Mhm. Uh-huh. Ha ha. Hmm.
มียานยนต์เดียวที่จะไปหาเบบี้ร็อกกี้ได้ นั่นก็คือเครื่องบิน Super Plane
Uh-huh. Huh. Mm-hmm. Namayana. Banano.
เรามองไม่เห็นเบบี้ร็อกกี้เลยควันเยอะไปหมด นายจะทำยังไงซุปเปอร์ทรัค
Ah, yeah. Banana. Mm-hmm. Michumo.
เป็นไอเดียที่ดี บินวนรอบๆควัน เพื่อทำให้มันจางไป
Yeah. Aha.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคลูกของนายจะไม่เป็นอะไรนะร็อกกี้ ซุปเปอร์ทรัคแล้วไฟล่ะ นายจะดับมันยังไง
Oh. Banano.
ด้วยน้ำเหรอ
Namayana. Mm-hmm.
ใช่แล้ว
Hmm. Mm-hmm.
จ่อไปที่ไฟเลยซุปเปอร์ทรัค
Hmm. Da.
สำเร็จไฟดับแล้ว
Maleme, Renato. Ha ha ha.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคนายช่วยเบบี้ร็อกกี้เอาไว้ได้
Ho ho.
และอาจจะช่วยไม่ให้ไฟไหม้สนามบินได้อีกด้วย
Aha.
เธอควรจะอาบน้ำนะเบบี้ร็อกกี้ควันดำทำให้เธอสกปรกไปหมดเลย
Renato.
อะไรนะนายมีไอเดียเหรอซุปเปอร์ทรัค
Mm-hmm. Ah, yeah, but yeah.
ฮ่าฮ่าเป็นไอเดียที่ยอดมากๆ
Hmm. Mm-hmm.
ขอให้สนุกกับการอาบน้ำนะเบบี้ร็อกกี้ ซุปเปอร์ทรัคทำสำเร็จอีกครั้ง ลาก่อนนะทุกคน
Well.
ไงทุกคนพร้อมสำหรับปาร์ตี้ฮาโลวีนแล้วใช่ไหมลูกกวาดฮาโลวีนเยี่ยมไปเลย แขกในงานต้องไม่พลาดแน่ๆ ครอคโคไม นายจะเอาลูกกวาดทั้งหมดไปไม่ได้นะ ซุปเปอร์ทรัค ครอคโคไมขโมยลูกกวาดฮาโลวีนไปแล้ว ได้เวลาแปลงร่างเพื่อจับขโมยแล้ว
Uh-huh.
ระวัง ทำได้ดีมาก ทุกคนปลอดภัยไหม รอตรงนี้นะเบบี้สไปเดอร์แมน ซุปเปอร์ทรัคจะแก้ปัญหานี้เอง นี่ไม่ใช่ลูกกวาดของนายเลยนะ อย่าเพิ่งหัวเราะไป ฉันมั่นใจว่าเดี๋ยวซุปเปอร์ทรัคต้องเอากลับไปได้แน่ ระวังด้วยนะซุปเปอร์ทรัค อยู่เฉยๆอย่าขยับ
Hey, hey.
ซุปเปอร์ทรัควิ่งตามเขาไปเร็ว นั่นมันอะไรนะสไปเดอร์ทรัคมาแล้ว ระวัง กำจัดความอันตรายได้แล้ว อย่าขับไปเหยียบสลามนะไม่งั้นจะเหนียวติดหนึบ คราวนี้จะทำไงต่อ เจ๋ง นายไต่ไปตามกำแพงเหมือนสไปเดอร์แมนตัวจริงเลย ระวัง นายหนีไม่พ้นแล้วครอคโคไม ยอมซะเถอะ โอ้ไม่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครอคโคไมอย่าขยับ ตะกร้าลอยน้ำแต่กระแสน้ำกำลังพัดไปที่ท่อระบาย
Hmm.
เป็นไอเดียที่ดีซุปเปอร์ทรัคมันได้ผล โอ้ไม่ฝูงฉลามที่หิวโหยกำลังมากินลูกกวาด ได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน แล้ว
Uh-huh.
ปืนป้อนอาหารเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของฉลาม เยี่ยมเลย ได้ผล เอาละทำแบบเดียวกันกับอีกสองตัวที่เหลือ ตัวนี้เป็นนักชิมตัวยง ไปเอาตะกร้ากลับมาก่อนที่พวกฉลามจะกินอาหารเสร็จกันเถอะ เร็วเข้าฉลามกำลังกลับมาที่ตะกร้าแล้ว ฮู้เกือบไปแล้ว เอาละเอาลูกกวาดกลับไปที่งานปาร์ตี้กันเถอะ Super Truck ช่วยปาร์ตี้ฮาโลวีนเอาไว้ได้ เออ มีใครรู้ไหมว่าเขาหายไปไหน ทีม Spider Truck ขอให้นายมีความสุขในวันฮาโลวีนนะ สวัสดีเพนนี เธอมีวิธีขนย้ายกล่องพัสดุที่น่าสนใจมากเลย
Waya.
ฮ่าฮ่าเยี่ยมเลย ทำได้ดีมากครับ วิธีนี้ทำให้ฉันนึกถึงเกมเตอร์ติสเลยได้รู้จักวิดีโอเกม
Hehehe. Uh-huh.
ฉันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น นายต้องตั้งใจหน่อยนะเพื่อน
Maha. Huh? Hmm.
ดูเหมือนรถจะมีปัญหานะ
Parashin Balaba. Ha. Huh?
เด็กๆแต่งตัวเป็นอเวนเจอร์ และกำลังเล่นกันอยู่รอบๆคลอง สะพานกำลังยกขึ้นเพื่อให้บ๊อบบี้ลอดข้างใต้ ตอนที่เด็กๆตัดสินใจกระโดดข้ามมัน โชคร้ายที่มันจบไม่สวย ตอนนี้เด็กๆติดอยู่บนโป๊ะที่บ๊อบบี้กำลังลาก บ๊อบบี้ถูกค้อนตีหัวและหมดสติไป
Hmm? Malamaya. Malaba.
ใช่แล้ว Super Truck เราต้องไปช่วยพวกเขาโดยเร็ว
Huh. Uh-huh.
Inato, Michumo.
อะไรเหรอซุปเปอร์ทรัคนายไม่สามารถช่วยเขาได้จากตรงนี้งั้นเหรอนายต้องลงไปในน้ำใช่ไหม
Oh. Ya, Balaba, Balinda. Aha.
นายกำลังจะทำอะไรซุปเปอร์ทรัค นายจะจับเด็กๆด้วยตะข่ายเหรอ
Alabayagana. Mm-hmm.
เอาเลย ลองดูว่ามันจะได้ผลไหม ทำได้ดีมาก เด็กๆตามซุปเปอร์ทรัคไปตามลำคลองโอเคไหม โอ้ไม่แม่เหล็กติดตะข่าย เราจะให้เด็กๆตกน้ำไม่ได้นะซุปเปอร์ทรัคเขาว่ายน้ำไม่ได้ เป็นไรไหมเด็กๆเหมือนจะเป็นเรื่องสนุกสำหรับพวกเธอนะใช่ไหม
Oh, Malimao. Malimaya.
โอ้ไม่นายบอกว่าถ้าเราช่วยบ๊อบบี้ไม่ทันเวลาเขาจะลอยไปลงทะเลเลยงั้นเหรอจะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้นะ
Mm-hmm.
โอ้ไม่
Oh, um,
มันไม่ได้ผล บ๊อบบี้ตัวใหญ่เกินตะข่ายนะซุปเปอร์ทรัค
um, oh,
นายมีไอเดียใช่ไหมได้เวลาใช้
hum, ha, ha.
เอส ที สามพัน
Mm-hmm.
รังสีพลังจิตใช่เลยนายสามารถใช้มันเพื่อหยุดบ๊อบบี้ได้ บ๊อบบี้ตัวหนักมากๆดึงแรงขึ้นอีก นายต้องการช่วยซุปเปอร์ทรัคเหรอพวกเธอคืออเวนเจอร์ใช่เลย โอ้ไม่นะซุปเปอร์ทรัคหมดแรงแล้ว บ๊อบบี้ตื่นนายกำลังจะลอยไปทะเลแล้ว เย้ ร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้บ๊อบบี้และซุปเปอร์ทรัคปลอดภัยแล้ว
Ha, Havashim, Balaba.
ซุปเปอร์ทรัคพูดถูกเด็กๆพวกเธอต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไรแบบนั้นมันอันตรายมากๆเลยนะแต่ชุดของพวกเธอเยี่ยมมากเลยนะฉันชอบมากเลย
Aha. Ha. Na, na.
ดูเหมือนเราจะมีเหล่าฮีโร่มาช่วยทำภารกิจแล้วนะ
Hmm. Kappa. Na. Hmm. Wow.
รับได้ดีมากเลย Super Truck มีสัญญาณเรียกกลับไปที่ฐาน ขอบคุณนะวอเตอร์ แบฟกำลังช่วยเบนเก็บกองฟาง จากนั้นเด็กๆเล่นเกมกระโดดกบ ซึ่งทำให้พื้นเละเป็นโคลน ตอนนี้เธอเลยทำงานต่อไม่ได้แต่เธอก็ไม่อยากทำให้เบนเสียใจ โอ้ไม่นะรถของเธอยางแบนและเธอทำงานต่อไม่ได้
Ha. Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Wahaha. Oh. Hashin Balaba. Oh.
ใช่แล้วเราจำเป็นต้องซ่อมถนนก่อน เด็กๆพอกันได้แล้วดูสิสกปรกไปหมดเลย
Ah, Hashin.
เธอมาขัดจังหวะรถที่กำลังทำงานไม่ได้นะดูสิแบฟเสียใจมากแค่ไหน แต่ก็นะเด็กก็คือเด็ก
Baby blue.
รถบดถนนไอน้ำ
Namaba, Ali bébé.
นายจะเอามาทำอะไร Super Truck อ๋อ เข้าใจละ นายจะเอามาปรับพื้น เพื่อที่แบฟจะได้ขับรถได้อีกครั้ง เป็นไอเดียที่ดีนะเด็กๆ พวกเธอควรเข้าไปช่วยนะ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค
Ha.
ตอนนี้เราเข้าไปในโรงนาได้อีกครั้งแล้ว
Oh, Maya mama. Mm-hmm. Aya namaya. Huh?
ว้าว Super Truck แข็งแรงมากๆ
Hey, hey.
ทำได้ดีมากทุกคน
Ha ha. Ha ha ha. Namaya nama. Oh, yamanawa.
แต่แบฟทำงานต่อไม่ได้นะ ถ้าไม่มีล้อ เป็นเรื่องที่ดีที่เธอจะขอโทษแบฟนะ
Mm-hmm. Aya namaya. Huh. Uh-huh. Ha ha.
เอส ที สามพันงั้นเหรอ
Uh-huh. Mm-hmm. Aya mama yawa. Ha ha. Hey hey.
เลเซอร์เหรอ
Uh-huh.
เยี่ยมเลย
Hey hey.
ซ่อมเสร็จแล้ว ทำได้ดีมาก
Oh.
ใช่แล้ว ฉันไม่คิดเลยว่าไดโนเสาร์จะทำมาจากกองฟาง
Hmm.
ฮ่าฮ่า วันนี้เยี่ยมมากเลยนะ